สวัสดีค่ะ คลิปนี้แชร์เรื่องอากาศฝน พายุกำลังเข้าหลายพื้นที่ เขตน้านิดเองก็โดนพายุเหมือนกัน ฝนตกมาหลายวันแล้วค่ะ ตกแบบต่อเนื่องนะทำให้อากาศออกไปเย็นแล้ว ทีเนี้ย สำหรับน้องใหม่ที่กำลังเริ่มเลี้ยงแมลง นะ สิ่งที่เราจะเจอช่วงนี้นะคะ ก็คือการฟักของไข่จะช้า มีหลายๆคำถามถามเข้ามา ค่อนข้างกังวล เกรงว่าไข่จะฝ่อ นะคะ ชี้แจงกัน อีกทีในคลิปนี้ว่าการที่ไข่ฟักเกิดจากความอุ่นในอากาศนะคะ เข้าไปกระตุ้นเม็ดไข่ ให้เม็ดไข่ เกิดปฏิกิริยา แล้วก็ฟักเป็นตัวออกมานะ ทีเนี้ย ด้วยการที่ฝนมันตกชุกทุกวัน อากาศมันเย็น มีผลกับไข่โดยตรงเหมือนกันค่ะ ถึงไม่ใช่หน้าหนาว แต่อากาศก็ค่อนออกไปหนาว นะ ทีนี้ความอุ่นในอากาศมันไม่มี ไข่ก็อาจจะฟักช้า เบื้องต้นให้เพื่อนเช็คสีไข่ ถ้าสีดำสนิท ทิ้งเลยค่ะ ไข่เสียแล้ว แต่ถ้าสีไม่ใช่สีดำ อาจจะเป็นขาวบ้าง สีอมเหลืองบ้าง สีอมเหลืองนี่คือไข่ใกล้ฟัก สีขาวนี่คือไข่ยัง ยังไม่ได้ความอุ่นดีมากพอนะฮะ ให้เราบีบดู ถ้าเม็ดไข่แตก แตกมีเสียงมีน้ำซึมนี่คือไข่ดีปกติ ใจร่มๆนะ ก็อบต่อค่ะ คือโดยปกติหน้าร้อนเราอบไข่ที่ เจ็ดแปด วัน ถ้าอากาศฝนอาจจะอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า วันก็มี นะฮะ ฉะนั้นเช็คสีไข่ ถ้าสีไข่ปกติสีไข่ดี อบต่อแล้วใจร่มๆนะ อย่าไปใจร้อน นะฮะ มันเป็นปกติของอากาศ ซึ่งการเลี้ยงแมลง ทุกอย่างจะเร็วก็ตอนที่เป็นหน้าร้อน หน้าร้อนฟักไวโตไว แต่ปัญหาการตายก็จะมีเยอะกว่าหน้าฝนและหน้าหนาว นะคะ หน้าฝนหน้าหนาวไข่ฟักช้า โตก็จะช้าออกไปอีก เนื่องจากว่าอากาศเย็นเขาก็จะไม่ค่อยออกมากินอาหาร พอไม่กินอาหารเขาก็จะไม่ค่อยโต นะการค้าไซส์ก็จะเริ่มมี จากมีอยู่แล้วก็จะมีเพิ่มเข้ามานะ โดยพฤติกรรมของแต่ละตัวโดยธรรมชาติของแมลงเป็นแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ อากาศจะเป็นตัวควบคุมในการออกมากินอาหารในการเติบโตของเขา นะคะ ฉะนั้นสบายใจได้ หากหลายๆท่านที่เป็นกังวลว่า อุ๊ยแมลง ยี่สิบห้า วันแล้ว ยี่สิบหก วันละ ทำไมยังไม่ติดปีก หากว่าเขตพื้นที่เราฝนตกชุก อากาศเย็น นั่นคือปกติของแมลงค่ะ ก็เลี้ยงเขาไปต่อ ตามปกติของเราให้อาหารให้น้ำดูแลใส่ใจเขาเหมือนกัน นะ ไม่ใช่เขาโตช้าแล้วไม่สนใจนะ เขาเป็นปกติค่ะ ปกติเนื่องจากอากาศแบบนี้ ทีนี้สิ่งที่อยากให้เฝ้าระวังในช่วงของหน้าฝน มันจะมีในเรื่องของไรขาวกับไรแดง ที่เกิดจากความชื้น นะความชื้นในอากาศในหน้าฝนนี่แหละค่ะ แล้ว เราเอารังไข่อะ มาเป็นอุปกรณ์ในการหลบซ่อนเป็นที่อยู่อาศัยของเขา ไรพวกนี้จะชอบกว่าจะจะชอบมาเกาะตามแผงไข่เรา นะ หากว่าเพื่อนๆเจอการระบาดของไรแดงไรขาวเนี่ย ให้ พอถึงเวลาเก็บแมลงเนี่ยค่ะ ให้ฉีดพ่นยาหน่อย นะ ฉีดฆ่าตัวไรพวกนี้ก่อน นะหลังจากนั้นพักบ่อไปจนกลิ่นยาเนี่ยหายอาจจะสักประมาณ หกเจ็ด วันน่ะ ค่อยลงเลี้ยงใหม่อีกรอบ แต่นี้กรณีสำหรับ ฟาร์มไหนบ่อไหนที่ไรเยอะเลยนะคะ ไรเยอะ ถ้าไรเยอะเนี่ยเกาะตามตัวแมง เกาะแบบ เต็มตัวจับเลยเห็นเลยอ่ะ นี่คือการหนัก เราต้องทำทำการฆ่าไรฉีดพ่นยาก่อน แล้วก็ฉีดพ่นทั้งฟาร์ม จากนั้นค่อยเลี้ยงแบบนี้จะช่วยในเรื่องของการระบาดของไร แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับแมลงเราทำให้แมลงเราตายด้วยได้นะซึ่งหน้าฝนเนี่ยมันค่อนข้างระวังยากเนื่องจากความชื้นมันเยอะนั่นแหละค่ะเหมือนที่บอก นะคลิปนี้แนบความรู้ให้สองอย่าง ในเรื่องของการเจริญเติบโตของแมลง ถ้าหน้าฝนกับหน้าหนาวนี่ทุกอย่างจะช้า นะคะแล้วก็ให้ระวังไรแดงไรขาวที่จะมาระบาดในช่วงของหน้าฝน แล้วทำให้แมลงเราร่วงตายได้ นะคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ